สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับพริกไทยดำตราปืนไขว้นะจ๊ะ ตัวนี้นะครับทำมาจากเม็ดพริกไทยดำ 100% นะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาใช้แล้วนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันก็จะทำได้นะครับสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือนี่จ้า ทำตามที่เขาบอกนะครับ ก็คือแบบอะไร ใส่พวกต้มยำนะครับ หรือว่าไอ้กุ้งอบวุ้นเส้นอะแล้วใส่เป็นเม็ดไปเลยนะครับ กับอย่างที่สองนะครับ เราก็มาตำนะครับ แล้วก็เอามาผสมเครื่องปรุงนะครับทำเป็นอะไรพริกไทยป่นนะครับ นี่จ้าเม็ดเขาก็สวยนะครับ แล้วก็กลิ่นดีด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเฮ้ยรู้เลยนะครับว่าเป็นพริกไทยที่มีคุณภาพนะครับ เพราะกลิ่นดีนะครับ แล้วก็เวลาตำออกมาเนี่ยเฮ้ยได้รสชาติของพริกไทยดำนะครับ ที่มีความร้อนแรงนะครับ แล้วก็โอเคมากๆเลยครับ กับของตัวเนี้ยนี่นี่นี่เม็ดเขาก็สวยนะครับ กลิ่นก็ดีนะครับ ได้ทั้งกลิ่นและก็รสชาติของพริกไทยดำที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะกับตัวนี้จ้านี่ให้ดูนะครับ เม็ดเขาสวยมากเม็ดเขาสวยมากตำแล้วก็แบบว่าโอเค ก็ทำได้สองแบบครับ ก็ใส่อาหารไปตรงๆอ่ะ อบพวกนี้หรือว่าเอาไปบดตำเป็นพริกไทยป่นก็อร่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะมีช่องทางของ Shopee นะครับก็สามารถกดไปซื้อสินค้าผ่านทางลิงก์อัปเดตของ Shopee ได้ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ